สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
Fat Mango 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 จ้า
ไม่โก วันนี้นะครับเราสองคนนะครับจะมาพูดถึงเรื่องของกาแฟนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีลูกแล้ว
ค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ด้วยสิ เหนื่อยมากตื่นแล้วก็ปุ๊บต้องกินกาแฟ
ใช่ครับ
ถ้าไม่กินกาแฟนะโอ้โห ไม่ได้อ่ะ
การดื่มกาแฟเนี่ยช่วยได้มากเลยนะ ก็เลยมาจะพาคุณมะม่วงเนี่ย ไปเรียนทำกาแฟดีไหม
ทำไมอ่ะ ไม่ต้องเรียนกาแฟเรียนแล้วไม่ต้อง
เคยเรียนแล้วเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
4 ปีแล้วไม่รู้หรอไอมีไลเซนส์ด้วยนะช่วยได้นะอันนี้อะไรมากนะ
อ๋อจะโชว์ให้ดูก่อนใช่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนที่จะให้คุณมะม่วงไปทำกาแฟโชว์นะครับเดี๋ยวผมขอจิบก่อนครับนี่ครับนี่ <laughs> แค่หมุนหมุนหมุนแล้วก็จิบ เดี๋ยวไปดูคุณมะม่วงทำกาแฟให้ดูดีกว่า
โอเคโอเค เดี๋ยวมะม่วงทำให้ coffee jelly นะคะขอแป๊บนึงนะคะนี่ตู้เย็นนะอยู่ไหนตู้เย็น อันนี้ Nescafe Cold Brew Coffee Pure Black นะคะนี่ใส่ครึ่งก่อน ใส่ครึ่ง เจลาติน ครึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ ขมขมขมแบบนี้ใส่ไมโครเวฟนะคะ แค่1 นาที แบบนี้รอ เสร็จแล้ว อันนี้มาใช่ไหมคะ แล้วก็ ใส่ซีรัมนะคะซีรัมแล้วแต่ มะม่วงปกติชอบหวาน ประมาณแบบนี้ โอเค แล้วก็ขมขมขมแล้วก็ยังอยู่ใช่ไหมคะใส่หมดเลยค่ะ ใส่หมดเลยใส่หมดเลย แล้วก็ใส่ไปตู้เย็นอ่ะแบบนี้แล้วก็ มาใส่ตู้เย็นนะคะ เสร็จแล้ว รอ1 ชั่วโมงก่อนนะคะแล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็จะให้ดูอีกทีนะคะ1 ชั่วโมงแล้ว โอเคเป็นยังไงบ้าง นี่ โอ้ มันเจลลี่เลยอ่ะ มันเจลลี่เลยจริงๆอ่ะอันนี้แค่ตัดก่อนนะ เอาหมดเลย นี่โอ้ว้า นี่เยอะมากอ่ะนี่โอ้ไม่ได้ไม่ได้ขอโทษนะคะนี่ มะม่วงชอบมากเลยอันนี้เครื่องดีกว่า ต้องใส่กาแฟ นี่ อันนี้กาแฟลาเต้ ดูดีนะคะ ใส่ตรงนี้ ดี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  นี่ช้อนด้วยกัน ดูดีนะคะ อร่อยจริงๆอ่ะ อะไรวะมาเร็วทำไมอ่ะ จริงไหม
กินสิ
จริงไหมมาดิ มาดิ โหตลกวะ
<laughs> จะกินคนเดียวเหรอได้ยินนะ
โอ้โห
อันนี้คุณ Coffee Prince หรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โห ใช่ค่ะ
รู้จักด้วยเหรอ
ทำไมไม่รู้จักคนเกาหลีนิสัย
นางเอกชื่ออะไรนะ
ยุนอึนเฮ
ยุน อึนเฮงั้นผมก็ต้องเป็นกงยูใช่ไหมฮะ
กินเลย กินเลยไม่ต้องพูด
กินเลยนะ
นี่เหรอ เป็นยังไงบ้าง
กาแฟก็อร่อยเจลลี่ก็อร่อย
ใช่สิ แบบนี้
นี่ก็เป็นเมนูโปรดของคุณเลยใช่ไหมเพราะว่าทำเป็นเมนูเดียว
ใช่ค่ะ ไปเลย
ได้อยู่ไปเลยไปเรียนได้แล้วไป ตอนนี้นะครับก็พาคุณมะม่วงมาถึงสถานที่นี้แล้วนะครับก็คือเป็นสถานที่เวิร์กช็อป
ว้า อ่ะ
ที่นี่นะครับจะสอนคุณในเรื่องของทฤษฎีการทำกาแฟนะครับ
อืม ค่ะ
cold brew นะครับ
โคบิวอืม
จะได้รู้ว่า กาแฟมัน brew ยังไงทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
โอเคค่ะ ค่ะ
ดูมะม่วงเรียนกัน
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับครูเหนือแล้วนะครับที่จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับกาแฟให้กับคุณนะครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหมคะค่ะ
มันจะมีสอนภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัตินะครับ
ค่ะ ไม่เข้าใจค่ะ
ทฤษฎีกับปฏิบัติ
เทอรี่ครับ
ก็คือทฤษฎีก็คือเนี่ยทฤษฎี
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ปฏิบัติก็คือทำ
เออไม่เอาแล้ว
<laughs> ไม่เอาแล้ว
ปวดหัวไม่ชอบอ่ะไม่
เดี๋ยว ยังไม่เริ่มเลย
<laughs> โอเค
และจุดเริ่มต้นของ cold brew มาจากที่ไหนครับ
มาจากดัตครับบางส่วนเขาจะเรียกว่า Dutch coffee
และอย่างกาแฟ cold brew เนี่ยมันต่างจากกาแฟชงทั่วไปยังไงครับ
กาแฟชงปกติครับจะใช้สกัดโดยน้ำร้อน
ครับ
แต่กาแฟ cold brew จะสกัดด้วยน้ำเย็นครับ
อ๋อ
การสกัดด้วยน้ำเย็นน่ะทำให้ Acidic อะหรือว่าความเปรี้ยวอะมันหายไปหรือว่ามีน้อยเหมาะกับคนที่แบบเป็นกรดไหลย้อนก็ปกติอะคนที่เป็นกรดไหลย้อนอะ
อืม
ก็คือคุณหมออะจะไม่แนะนำให้
อืม
ทานกาแฟใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวก cold brew อย่างเงี้ยก็สามารถทานได้เพราะว่ามันจะ reduce ตัว acidic ไปได้เยอะแล้วก็คาเฟอีนบางส่วนด้วย
อืม
โอ้ดีนะ
อืมอย่างนี้ให้ลูกกินไหม
โอ้ ไม่ใช่สิ
<laughs> กดไหลย้อน
เพราะว่าอันนี้มะม่วงกรดไหลย้อนบ่อยๆไงก็เลยอยากกินกาแฟแต่กินไม่ได้อะ
อ๋อ อ๋อ
แต่อันนี้โคบรู
อ๋อ
กินได้ใช่ไหมคะ
อ๋อชอบกินของแพงใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ
อ่ะแพงเหรอ
อืม
อ๋อนั่นน่ะสิ
<laughs> ผมเคยเห็นกาแฟนะบางทีเขาผสมกับ น้ำเก๊กฮวยอย่างเงี้ยน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ครับขึ้นอยู่กับเรา
อืม
mix and match ได้เลย
อ่ะได้เรียนมาสักพักหนึ่งแล้วคุณเป็นไงบ้างครับ
จริงๆแล้วไม่เข้าใจค่ะแต่ว่านิดเดียวอ๋อเข้าใจ
อ๋อตกลงเรียนตั้งนานไม่เข้าใจเหรอ็
แล้วก็เป นคาเฟ่เป็นยังไงบ้างอันเนี้ยดีเป็นยังไงแบบนี้เข้าใจนิดนึงค่ะ
อ๋อ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นดีเลยครับ
ทำไมคะ
คราวนี้เดี๋ยวเขาจะไปสู่ภาคปฏิบัติแล้ว
ฉันเหรอ
นะใช่ครับเพราะผมเนี่ย
ทำยังไง
ผมเดี๋ยวผมจะออกไปเลี้ยงลูกก่อน
เดี๋ยวไอ้ทำยังไงไม่เข้าใจเลย
นี่อยู่กับครูเหนือ
อ่าโอเคค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมออกขอตัวไป
ไปเลยไปเลยไปไม่ต้องพูดมากเลย
ดูโลหะก่อนนะ <laughs> โอเคนะ
โอเคค่ะ
อ่า relax relax
เริ่มเลยค่ะ
ได้ครับจะมีโคลัมเบียมีลาวแล้วก็มียากุเชฟ
ค่ะ ไม่ใช่เปรี้ยวใช่ไหมคะ
เปรี้ยวนิดนึงครับ
เปรี้ยวนิดนึง
ใช่เป็นแต่เป็นเปรี้ยวแบบบลูเบอร์รี่
อ๋อค่ะ อ๋ออันนี้ก็ต้อง กรัม
ใช่ช่างเป็นกรัม
กี่กรัมคะ
20ครับ
20 กรัมอืม
เราทำ 1 ต่อ 10น้ำตาลเราก็ทำประมาณน้ำตาลใส่
อ๋อ โอ้ อ๋อใส่ตรงนี้
งั้นเราก็มาใส่น้ำอีก
ใส่น้ำประมาณกี่เม็ด
ใส่ถึงตรงเนี้ยครับลงให้เต็มตัวโฟมใช่200 แต่น้ำอ่ะเราต้องปรุงน้ำก่อน
อ๋อ 200 อ๋อ ค่ะ ปรุงน้ำ
ใช่
คืออะไรคะ
มันจะมีน้ำแข็งด้วยแล้วก็ผสมน้ำธรรมดา800ครับแล้วก็ใส่น้ำแร่เข้าไปให้เป็นถึง1,600ผสม
ค่ะ อ๋อ ผสม
ใช่ ไม่ไปข้างหลังเลย
1,600
ใช่ครับ ก็คน
โอ้ต้องอันนี้ด้วยอืม
ใช่ใช่ พอแล้วครับพอ
โอเคค่ะ
มันก็จะประมาณ103เลยครับ80 ถึง125เป็น
101 อ๋อ
เหมาะกับการทำกาแฟ
ค่ะเทตรงนี้
ใช่ทีนี้เห็นได้เลย
ประมาณเท่าไหร่
โอเคให้เต็มเลขหนึ่งเนี่ยครับ
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ใช่แล้วเราก็
ค่ะ
turbulent ด้วยการคน
คนตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณ10รอบอะครับ
10 รอบ
ใช่ เรานับเพื่อว่ารสชาติจะได้เหมือนกันทุกครั้งที่เราทำ
อ๋อ
ปิดฝาแค่นี้ครับอันนี้คือวิธีทำแบบแรกก็
ค่ะ
เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ8 ถึง 10 ชั่วโมง
โอ้8 ถึง 10 ชั่วโมง
ใช่ก็คว่ำไว้อย่างนี้
อยากกินกาแฟนั้นขนาดนี้เหรอ
ใช
8 ถึง 10 ชั่วโมง
่เสร็จแล้วเราก็ถึงแบบคว่ำมา
อ๋อความมา
ใช่แล้วก็กดไปเลยมันก็จะแบบเร็ว
อ๋อ ได้เลย
เราครับ
อันนี้ดึงออกมา
ใช่แล้วก็เสียบกลับไป มาให้แรงๆเลยก็ได้ครับไม่
อ๋อ ให้แรงๆโอเค
ใส่ให้เข้าล็อกของเขา
อ่า ใส่เลย
ใช่แล้วกด
อันนี้น่ากินนะคะอันนี้ใช้เวลากี่นาทีไอ้กี่ชั่วโมง
ประมาณ8 ชั่วโมงเหมือนกันครับ
อ๋อเหมือนกัน8 ชั่วโมงเหมือนกัน
ใช่ อันที่สามก็จะเป็น cold drip นะครับ
ค่ะ30
ดึงมา
แล้วก็ใส่ ตุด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 
ประมาณ100
ร้อย
120 110 120อย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ใส่น้ำ
ครับให้เป็น330ปรับให้ประมาณหยด1วิต่อ1หยดนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวคือสำคัญอยากรู้ว่าอยากชิมอ่ะคุณครู
ได้ครับชิมได้
โอ้คุณครูค่ะอันนี้ให้มะม่วงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันจริงๆอ่ะอันนี้กลับมันได้ไหมคะ
ไม่ได้
โอ้อะไร พูดเล่นทำไม
นี่ไงให้แบบนี้
แล้ว ขี้งก โอเคค่ะแต่ว่าอยากรู้ว่าคุณครูทำไมเตรียมสามแก้วอ่ะให้ใครคะ
พี่อ้วนด้วยไง
เขาไม่รู้ไม่ต้องให้
อ๋อ
มะม่วงกินคนเดียวได้ค่ะ
ได้ครับ
โอเคจันเลยค่ะ
อ่าครับ
ช้อนแก้ว
ได้
โอเค
ครับ
นี่มะม่วงไม่เคยรสแบบนี้นะมันเบาเบามากคือพูดไม่ได้ค่ะนี่รู้สึกไม่แข็งอ่ะ คือไม่คมด้วยคือ
ใช่
เมาเรื่องค่ะอาจารย์
<laughs>
อ้าวเป็นยังไงบ้างครับเสร็จหรือยังครับ
มะม่วงเก่งมากนะ
เหรอ
อ๋อ
ให้ผมไปเลี้ยงลูกแล้วก็กินกาแฟคนเดียวใช่ไหม
ใช่สิแต่ว่าอันนี้มีเรือนะอยากรู้ว่ายูก็ลองชิมไง
โอเคครับเดี๋ยวลองชิมสินี่ฝีมือคุณป่ะ
ชิมไม่ใช่ของฉันอ่ะ อันนี้เก็บตู้เย็นอยู่
ไหนไหนบอกเบาไง <laughs> ไม่เบานะ
นี่เอาเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมกินแบบเนี้ยดูดิเนี่ย
อ๋อต้องกินแบบนี้ อ๋อเมื่อกี้
อยู่ในปากอยู่แล้วก็
อ๋อ
เป็นใช่ไหมคะ
อ๋อ
วิธีที่เรากินกาแฟให้รสมากสุดอะมันจะแบบ สูดเข้าไปถึงแบบจมูกอะมันซูดเข้าไปอะถ้ามันแบบทำให้เป็นมันจะสำลักอะ
ฉันยังไม่ทำแบบเนี้ย
ทำอย่างพี่มะม่วงก็ได้ครับมันก็ได้เหมือนกัน
เป็นยังไงบ้าง
ถ้าสเลิปไม่เป็นก็
เวลาตื่น
อร่อยนะรู้สึกเย็นๆกว่ารู้สึกแบบ
ไม่ฟัง
สดชื่นกว่าตอนนี้นะครับก็คุณมะม่วงเวิร์กช็อปเสร็จแล้วนะครับวันนี้เราก็ต้องสองคนก็ต้องขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณ
คุณครู
ขอบคุณมาก
นะค
เหนือนะครับ
ครับ
ะเหนื่อย
ผมใครที่สนใจจะมาเรียนทำกาแฟก็
โอ้ดีมากง่ายด้วย
ติดต่อที่นี่ได้นะครับผมหลังจากนี้คุณต้องทำให้ผมที่บ้าน
ถ้างั้นซื้อให้สิ
ขอเขากลับบ้านด้วย
บอกแล้วหลายครั้งแล้วเขาไม่ยอมอ่ะ
เขาไม่ยอม
ฟังได้ไหมโอเค
คุณมะม่วงก็ได้เรียนเวิร์กช็อปการทำกาแฟ
<laughs>
cold brew เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกแต่ว่ายากนิดนึงค่ะ
โอ้โหเท่าที่ผมดูมันไม่ยากนิดนึงเลยนะยากมากเลย
ทำไม ยากมากเหรอ ใช่สิ
โหเรียกได้ว่าขั้นตอนก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงแถมนะ
อืม อืม
ต้องรอ8 ชั่วโมง
ใช่ใช่ 8 ชั่วโมงถึง10 ชั่วโมงใช่ค่ะ
เมื่อกี้ก็ได้ลองชิมแล้วโอ้โหอร่อยนะ
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยรู้สึกแบบดื่มแล้ว fresh มากเลยแต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้
เออใช่ อืม
มีติดมาด้วยนะครับอันนี้เป็นเนสกาแฟ
ยะ
cold brew นะครับนี่ครับอันนี้ก็มี2รสชาตินะครับเป็นแบบ pure นะครับแล้วก็แบบลาเต้เดี๋ยวเรามา
อืม อ๋อ
ชิมอีกครั้งว่า
อ๋อ
มันแตกต่างกันยังไง
อ๋อโอเค
อ่ะเอาไหนครับ
นี่เอานี่มะม่วงชอบอันนี้ลาเต้มากเลย
ครับผมโอเค ของผมจะเป็น เนสกาแฟ cold brew pure black นะครับของคุณมะม่วงเป็นเนสกาแฟ
อันเนี้ย กา
cold brew craft latte นะครับ
คาบลาเต้
เป็นยังไงบ้าง
ยังไม่กินเลย อืม
รสชาตินะครับ นุ่มลื่นละมุน
อืม
สดชื่นไม่ขมไม่เปรี้ยวเลยนะครับโอ้อยากให้ทุกคนได้ลองกัน
อร่อยจริงๆอ่ะ
แล้วอย่างของคุณมะม่วงเป็นไงบ้างครับคราฟลาเต้
มันนุ่มๆอ่ะ
อันนี้นะครับกาแฟที่ผมดื่มกันอยู่เนี่ยเป็นกาแฟอาราบิก้า 100% นะครับสกัดเย็น
โอ้อาราบิก
หลายชั่วโมงเลยนะครับต้องใช้ปริมาณกาแฟนะครับมากกว่ากาแฟสกัดร้อน 4-5 เท่าเลยนะครับด้วยการที่สกัดเย็นหลายชั่วโมงเนี่ยทำให้กักเก็บรสชาติแล้วก็กลิ่นของกาแฟเนี่ยทำให้รู้สึกนุ่มละมุนคลีนแล้วก็รสชาติดี
อืม อืม
ได้นานด้วยนะครับ
โอ้
สำหรับใครนะครับที่ชอบ DIY กาแฟนะครับ ก็สามารถเอาสูตรของคุณมะม่วงเนี่ยไปใช้ได้นะครับ
อืม
ด้วยกาแฟครัวบลูนี่เอง
อืม
แล้วนี่นะครับสำคัญมากๆคือ
อ๋อ
ราคาจับต้องได้นะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ เพียงแค่เท่าไหร่ให้ทาย
39
โอ้รู้ได้ไง
รู้สิ
39บาทเท่านั้นเองนะครับ
ชอบไง
ไปหาซื้อกันได้ที่
ง่ายนะ
7-Eleven นะครับผม
ใช่ซื้อง่ายมากเลยอ่ะ
นอกจาก 7-Eleven ก็ยังมีร้านค้าชั้นนำต่างๆด้วยนะครับ หาซื้อง่ายด้วย
ใช่
ราคาไม่แพงด้วย
อาราบิก้า100%ด้วย
งั้นวันนี้นะครับ เราสองคนนะครับต้องลาไปก่อนนะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แฟด
แมงโก้ เจน่า
ครับเจอกัน EP หน้านะครับ กด Subscribe คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ด้วยนะครับ
อ่า อารุณา <laughs> อันยอง
บ๊ายบาย
อันยอง